ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Achilles นะครับ ก็อยู่กับเกม Star Wars Jedi Fallen Order นะครับผม มาเรามาต่อกัน อี พี ที่สองเลยนะครับ จาก อี พี ที่สองนะครับผม มีคนมาช่วยเรานะครับผม ซึ่งเขาเป็นใครเราก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะเป็นพวกเราแหละนะ เดี๋ยว ผมต้อง ไม่ให้เราทำอะไรวะ เอาไม่ได้ ตอนนี้เราก็อยู่ในยานนะครับ ถูกช่วยนะ จากที่เราไม่ตาย ถ้าเราตายเกมก็จะโอเวอร์ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ มีอะไรให้เก็บไหมวะ ไม่มีนะ ไป ไปเลย คืออะไรวะ กีตาร์ไหม โอ้ น่าจะกีตาร์นะครับ โอ้ เล่นเป็นด้วย อืม เฮ้ย
That song,
เพลงนั่น
I wrote it
ข้าเป็นคนแต่ง
years ago.
หลายปีมาแล้ว
You touch an object and witness events connected to it.
เจ้าสัมผัสวัตถุและสัมผัสเหตุการณ์ที่เจอมาได้
You feel its history.
เจ้ารู้ถึง อดีตของมัน
It's an echo in the force from the object.
มันเป็น เสียง สะท้อนจากพลังในวัตถุ
Not many Jedi have that skill.
เจไดไม่กี่คนทำแบบนี้ได้
How would you know that?
ท่านรู้ได้ไง
I was once a Jedi,
ข้าเคยเป็นเจได
but not anymore.
ไม่ใช่อีกแล้ว
Do I know you?
ข้ารู้จักท่านไหม ไม่
But I knew your master, Jaro Tapal.
แต่ข้ารู้จักอาจารย์เจ้า พาโทพาโท
He was a true guardian of the Republic.
ทาร่าโอ้ เขาคือผู้ปกป้องสาธารณรัฐ แห่งแท้จริง
He was a hero.
เขาคือวีรบุรุษ
Listen.
ฟังนะ
Something happened to me during the Purge.
มีบางอย่างเกิดขึ้นกับข้าในช่วงการก่อล้าง
I survived, but
ข้ารอดมาได้แต่
my connection to the Force is damaged.
การเชื่อมต่อไปสู่พลังของข้ามันเสีย
When I meditate, if I let my guard down,
ไป ยามใดที่ทำสมาธิ
I lose control.
ถ้าหากข้าเผลอตัว ข้าจะควบคุม
And it's like I'm back in that moment when
ตัวเองไม่ได้
You survived, Cal.
มันเหมือนข้ากลับไปในที่นั่น เจ้ารอดชีวิต
And you're not alone.
และเจ้าไม่ได้โดดเดี่ยว
Not anymore.
ไม่อีกแล้ว เราใกล้ถึงแล้ว
This is Bogano.
นี่คือดาว โบกาโน
A Jedi I knew discovered it before the Purge.
เจไดที่ข้ารู้จักค้นพบที่นี่ก่อน
You won't find it on any maps.
การกวาดล้าง มันอยู่ใน สปะในมันอยู่ในสถานที่ใด
The Empire doesn't know this place exists.
No.
จักรพรรดิไม่รู้ที่นี่เหรอ ไม่
So, what's the plan?
ไงต่อ
We
มีแผน อะไรไหมเรา
hide out here?
เราจะซ่อน ตัวท่านที่นี่เหรอ
We're done hiding, Cal.
เราพอแล้วกับการซ่อน ตัวแคลร์
See that structure over there?
เห็นสิ่ง ก่อสร้างทางโน้นไหม
I believe that vault holds the key to rebuilding the Jedi Order.
ข้าเชื่อว่าห้อง นิรภัยที่นั่นคือกุญแจสำคัญ สู่การสร้างเจ
But it requires someone strong in the Force to pass its test.
ได แต่มันต้องใช้คนที่มีพลังกล้าแข็งพอที่จะผ่านการทดสอบของ มัน
Since you're not a Jedi anymore, that's why you need me.
และหลังจากนั้นที่ท่านไม่ใช่เจไดแล้ว
I know you don't trust me.
เลยต้องใช้ข้าใช่ไหม
And I'm not really sure I trust you.
ข้ารู้ เจ้าไม่เชื่อใครข้า และข้าเริ่มไม่ แน่ใจ เชื่อใจเจ้าได้หรือ
But we have a common enemy
ไม่ แต่เรา มีศัตรูเหมือนกัน
and a common cause.
และ เหตุผลเดียวกัน
I'll share more of my plan after you reach the vault.
ข้าจะ บอกแผนให้รู้เพิ่มเติมหลังจากที่เจ้ากลับมาจาก
But
ห้องลี้ภัย
until then,
แต่
there's someone here I think you should meet.
ก่อนจะถึงนั่น มีคนหนึ่งที่ข้าอยากให้ เจ้าพบ
May the Force be with you.
ขอพลังจงสิทธิ์อยู่กับเจ้า โอเค โอ้โห ภาพสวยมาก และเราก็เป็นคนเล่นนะครับ
Guess I'm looking for a Jedi then.
ข้าคิดว่า กำลังมองหาเจไดแต่ที่นี่
But if there's already one here,
มีอยู่แล้ว
why does Cere need me?
ทำไมเชียร์ต้องการให้ข้า อุ๊ย หนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งอืมเฮ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อ ข้าลงลงไปสินะ โอ้โห สุดยอดมาก คือดูแต่หนังนะครับ แต่ไม่เคยเล่นเกมสักทีนะ เฮ้ยเฮ้ย ให้ข้าไปยังไงวะ ไปนี้มั้ง
This looks like a safe place to meditate.
นี่ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ ที่ปลอดภัยแต่ข้าเพ่งความจิตของข้าได้
Just need to focus my mind.
เฮ้ย อัปเกรดสิจ๊ะ เอา save point ครับ เอา spacebar โอเค อัพ skill ไป ไม่มีอัพ skill อันอื่นเหรอ โอเค ตีทีเดียวตาย โอเค อันนี้ดูได้ไหม ยอ พุ่งอันเนี้ย วุบวับอ๋อ เป็นท่านะครับผม อันนี้แล้วคืออะไรวะ อ๋อ ทำไมศัตรูเนี่ยโจมตีช้าลง ทำไมศัตรูช้าลง เนี่ย เอ้า เดี๋ยว ข้าจะดูสิ อันนี้ดูไม่ได้ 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 คืออะไรอันนี้นะ เฮ้ยหยอทีบ อันเนี้ยหยอฟัน เนี่ย เราเลื่อนดูอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ทำให้ศัตรูช้าลง อันนี้ฟ้าฟันตายเนี่ย เอานี้กัน ค่าต้องเป็นกด F ค้าง ไม่ใช่แล้ว แล้วเราจะอัพยังไงอะ อยู่จอดิ ที่เรามีคืออะไร ฟัน restart นี่คืออะไรวะ ตอนนี้เราไม่มี skill point นะครับผม
Hey, B D one. I'm Cal. Uh, yeah, I'm okay. I'm just looking for someone. No, not you. I'm searching for a, a Jedi, I think. Hold on. You, you know the Jedi? What do you know? Wait, hold on!
Did you just slice that? Thanks.
เฮ้ยขอบใจนะ โอ้ อือฮึ ให้ค่าปีสินะ
That's the vault Cere mentioned.
ได้เลย
Whoever I'm supposed to find must be waiting there.
นั่นต้อง เป็นที่นิรภัยที่เชียร์พูดถึงแน่ๆ คือไปที่ห้องนิรภัย โอเค ไปห้องนิรภัยยังไง โอเค โอเค คือ อ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้คือตัวเราสินะ โอเค อ๋อ แผนที่ แผนที่ อ๋อ อืม อ๋อ F อืม โอเค ข้าพร้อมแล้ว บ๊อบบี้ ข้าพร้อมที่จะเป็นเจไดแล้ว แต่ดูเหมือนว่าข้าต้องไปฝั่งนู้น
That's a really big bug.
เพราะต้องมีอะไรปิดปกติจริงๆแน่ๆเอาเนาะ มันปิดไม่ได้อะ
Any ideas? Gotta get across this gap somehow.
ทำไงดี ต้องหาทางไป เห็นแล้ว
A zipline?
บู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 
Whoa! How'd you know that would work?
เจ้าดูได้ไงว่ามันใช้งาน
Wait,
ได้
you didn't?
Skill point นี่มันเหมือนเรา save ไหมวะ This lock คือมันล็อกนะครับผม มันล็อกจากข้างในนะจ๊ะ ยัง ไง
I hear you, but there's something over here I want to explore.
ข้าได้ยินแล้วแต่มีบางอย่างที่อยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าตายซะเถอะเจ้าไอ้กบ กบยักษ์ อืมทำอะไรไม่ได้เหรอนี่คืออะไรวะ ไม่แล้วเราทำอะไรไม่ได้เหรอวะ เอ้าแล้วมันมีไว้ทำไมวะ <laughs> ไปเถอะ ไปออกจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราจะไปอย่างนั้นยังไงอ่ะ เราปีนได้ไหมอ่ะ หรือว่าข้าต้องเดินกลับ หรือว่ากระโดดไปได้เลยมันก็ไม่ถึงนะถ้ากระโดดไปอ่ะ ใช่ไหม อืม ทางไหนวะ เดินลงได้ ไม่ได้นี่ ถ้าเรากระโดดมันจะถึงเหรอไม่ถึงหรอมั้งงั้นลองเดินกลับที่เดิมดู เฮ้ยเมื่อกี้เราเราได้ เราได้เอาเก็บอะไรมา มันให้อะไรเราไหม ไม่มีครับ อันนี้ไปได้ไหม มันล็อกจากข้างใน โอเคบ๊อบบี้เข้ามาแล้ว
Careful over there. That doesn't look safe.
ระวัง ตรงนั้นด้วยมันไม่ค่อยปลอดภัย
Just like back at the scrapyard.
ดูเหมือนจะกลับไปอยู่ที่ศาล เฮ้ยบ๊อบบี้ตัวมัน
Hold on, I'm coming.
อดทนไว้ข้ามาแล้ว นี่ตายซะเถอะ อืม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  ฟาร์มก่อน มีอะไรฟาร์มไหม มันมีไว้ทำไมให้เราตีเล่นเลยนะ
Hey, that was pretty brave.
เฮ้ยกล้า หาญมากเลยจะโอเคนะ
You okay?
Wait,
เดี๋ยว
I can help you with that.
ข้าช่วยซ่อมได้ นะ
You let me?
จะให้ข้าช่วยไหม
Oh, <laughs> okay.
Hmm.
อืม
Well,
ที่เห็น
comlink is busted, but this should help you get moving for now.
ตัว เชื่อมสมอมัน ขัดข้อง ข้าจะช่วยเจ้าเดินได้
Huh.
โอ้พระเอกก็มี skill ซ่อมด้วยนะ
Okay,
โอเค
try that.
ลองขยับดู
The vault. Yeah, that's where I was headed too.
โอ้ ห้องนิรภัยใช่ไหมข้าจะไปที่นั่น
Okay, well, first we gotta figure out a way out of this place.
เราต้องช่วยกันตามหาออกจากที่นี่ โอเค แต่ก่อนออกจากที่นี่ เราต้องขอ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็น Star Wars ป่ะ คือ อ๋อ เลือกสีได้ โอ้ อันเนี้ย เอาลองเปลี่ยนนี้ดู เนี่ย คืออะไร อ๋อ ท่อนเหรอ นี่อ่ะ โอ้ย เปลี่ยนได้ด้วย โอ้ ใหม่ๆเลย โอเค สี โอเค อ๋อ เป็นสีนะครับผม เฮ้ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองเป็นสีเขียวดิ โอ้ โอเค สีเขียวดีกว่า เดี๋ยวนะ โอเค น่าจะ ไม่มีอะไรแล้ว
Uh, B D, that's a little small for me. Don't worry, I'll find my own way out. Tight fit, but this should work.
อือหือเดี๋ยวนะ ข้าขอฟาร์มก่อน เฮ้ย มีที่นอนด้วย
Those vines look like they lead somewhere.
ทาวันนี้ดูเหมือนมันจะทำงานน่า
Hope they're sturdy.
น่าจะแข็งแรงน่าดู พอก็ให้เราปิดนะอืม นี่นะ อุ๊ย
Ah.
โอ้ ตกใจหมด
Yeah, I'm all right.
ข้าวไม่เป็นไร
Huh?
โอ้ มันเพิ่มเลือดได้ด้วย
Healing stim.
ยารักษากันเห รอ
You're full of surprises.
เจ้ามีอะไรสะพายตลอดเลยนะ
That's better.
นั่น
Thanks, little droid.
ดีขึ้นเลย ขอบใจเจ้าหุ่นน้อย
Okay, let's try this again. Oh, uh, okay. <laughs> Here, hop on board.
เฮ้ย
So, how'd you get here? Don't remember?
อ๋อ คือบ๊อบบี้มันสามารถฮิวเราได้
Never known a forgetful droid.
เจ้าจำได้เหรอว่าเจ้าเคยมาเป็นอนดรอยที่ นี่
Can't argue with that.
เถียงไม่ได้แฮะอ๋อ โอเค
Hey, a chest.
เฮ้ย นั่นหีบนี่
Think the Jedi would mind if we grab supplies?
คิดว่าพวกเจไดจะไม่ถือสาเราหรอกนะ ไม่ถือสาหรอกเพื่อน เอาเลย
Where are you going?
เจ้าทำอะไรเนี่ย
What's that, B D one?
นั่นคืออะไรบ๊อบบี้ เอโนคาวาโด โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ